ที่เก่าแต่ไม่ใช่เวลาเดิม มาหาปลากัดอีกแล้วค่ะทุกคน
ตก คนการอยู่ด้วย มันขึ้นมาแห้งหรือว่าขึ้นไปเรื่อย
ไม่ไม่ได้
มันก็บ่อยู่ให้เธอนั่นดอก มันก็ต้องทืบเอา เหยียบเอา ไล่มันเข้าตั่ว
อุ๊ย ได้ ใช่ปลากัดเปล่าวะ ปลากัดจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ my god ฉันหาปลากัดเองได้ด้วย แต่เป็นปลากัดตัวเล็กตัวน้อย เห็นไหม
อืม
ปลากัดจริงๆ อ่ะ อุ๊ย
อืม ปล่อยมันไปโลดตัวน้อย
อุ้ย ได้ตัวใหญ่ แต่เป็นปู
ตัวเล็ก
ปลากัดมันชอบอยู่ที่รกๆเนาะ ตัวเล็กไม่เอา
ๆ ว้าว
ได้ไหม ได้ไหม ขอดูหน่อย อ๋อ ได้ กี่ตัวเนี่ย สี่ตัว กับรวมกับสอง เป็นหกตัวแล้วนะ คนแม่ เก็บเข้าขวดนะคะ วันนี้เอาขวดมาสองขวดนี่ตัวหนึ่ง
มันเหลืออีกอยู่นี่ อยู่ตรงนี้นี่
โอ้
ถ่ายคลิปพี่ด้วยนะ จะเอาไปลง
จึง อุ๊ย ตกปะวะ ตกจริงด้วย
มันไม่ตกเลยไม่ต้องเอาใส่ขวดเลย
เลยสิเงามือฉันก่อน
อืม
เธอฉันยังจับไม่ได้เลย หญิงกำลังใช้ความพยายามอยู่
ไหนตัวใหญ่ปะ
ได้ละ
อืมจับไปดีๆนะ
หางอะไรหางอะไร หางโพหรือเปล่า โอ้ตัวใหญ่ คนดู ได้ตัวใหญ่มาก ได้กี่ตัว ได้แต่ตัวใหญ่ๆ วันนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ มาขอเอาไปใส่หน่อย
สองตัวนะ ตัวหนึ่งไม่ต้องเอา
อืม อืม ก็เอาแค่สองตัว ตัวเล็กไม่เอา
อืม
มันจะเกินสิบตัวแล้วนะเนี่ย หกเจ็ดแปดแล้วนะ
อืมแต่พี่จะบอกว่าตัวไหนเอาไม่เอา
เราค่อยไปเลือกเอาเหรอ ใช่ไหม
ใช่
โอเค เราจะเอาแค่สิบตัวก็พอวันนี้ อ้ายจับยาก อึ๊บ ในนี้มีสอง
อ่ะ
ได้ไหม
ได้
ที่โดดด้องๆน่ะคือปลากัดแล้วนะ
ไม่ใช่
กบ
ตัวนี้ก็หางโพ
หางโพจริงเหรอ
จริงแต่ตัวเล็กโอ้แต่เขียวอยู่
เขียวหรือฟ้า อะ ขอโทษ ขอโทษ ขอดูหน่อยสิ
อ่านี่ นี่ ต้องแบบนี้
อุ๊ย มันมีมดด้วยนะตรงนี้ ไม่อยากให้เกลือกกลัวเลย